เจ้าว่าอะไรนะ บอสกลับมาแล้วหรอ
ในตอนเช้า ข้ารู้สึกได้ว่านายท่านกลับมาทวีปเทียนหยาแล้ว และกำลังกลับมายังสถาบัน อยู่หน้าประตูแล้วตอนนี้
ข้ากลับมาแล้ว บอส บอส นี่ เจ้าเป็นอะไรไป เจ้าเสียสติไปแล้วหรอ เอ๊ะ บอสอยู่ไหน
เมื่อนายท่านกลับมา แน่นอนว่าสาวใช้จะปรนนิบัตินายท่านก่อน เจ้าจะรีบไปไหน
นางอุ้มข้าในทันที ไม่สามารถตอบโต้ได้เลย จี้หลู่เสวี่ยยังคงแข็งแกร่งอย่างที่เคย
ขอบคุณ ในที่สุดเจ้าก็กลับมาอย่างปลอดภัย
มันก็2 ปีมาแล้วตั้งแต่ที่เจ้าจากไป มีข่าวว่ากองทัพวิหกเพลิงพ่ายแพ้ มีผู้คนมากมายตายในโลกใบใหญ่ซานเทียน เราทุกคนกังวล
ไม่ต้องกังวล จะเกิดอะไรขึ้นกับข้าได้ยังไง
อะไรกัน
ไม่ต้องกังวล ดูสิ ข้าไม่ได้ไม่กลับมาซะหน่อย ไม่ต้องร้อง
นายท่าน ข้าก็กลัวเช่นกันว่าจะไม่ได้พบนายท่านอีก และจะไม่มีใครสนับสนุนข้าในวันข้างหน้า คนที่กังวลกินไม่ได้นอนไม่หลับ นายท่าน ท่านไม่อยากลูบหัวข้าหน่อยหรอ
ถ้าเห็นจากท่าทางของเจ้า เห็นได้ชัดว่าเจ้าอยู่ดีกินดีทุกวัน ไม่พลาดอาหารสักมื้อ
นายท่านขี้แกล้ง เย่หมิง อย่าแกล้งหลู่เสวียสิ นางเป็นห่วงเจ้ามาก เย่หมิงมีความรักที่ลึกซึ้งต่อซูหลาน เพื่อต่อกรกับสถานะของซูหลาน เขาต้องสรรหาเพื่อนร่วมทีม อยู่เซียนเสแสร้งทำเป็นกล้าและปฏิเสธที่จะยอมรับ ตอนนี้มีแค่จี้หลู่เสวียเท่านั้นที่เหมาะสมที่สุด
หลู่เสวียทำอาหารเร็วมาก อาหารพร้อมแล้ว มากินกันเถอะทุกคน
ข้าไม่ได้เจอเจ้าตั้ง2 ปี พวกเจ้ามีความก้าวหน้าอย่างมาก จางเฮงกับเสี่ยวอยู่บรรลุขอบเขตหวู่ซงแล้ว แม้แต่เซียนเซียนก็บรรลุขอบเขตผู้ย่ำยุทธขุนนาง ดีจริงๆ
แล้วข้าล่ะ ชมข้าด้วยสิ
ข้าไม่รู้ว่าเจ้าอยู่ในขอบเขตอะไร
น้อย สำหรับพวกเจ้า แม้ว่าเจ้ามีความก้าวหน้า แต่ข้าคิดว่าความก้าวหน้าของเจ้ายังห่างจากนายท่าน ต่อให้เจ้าอยู่ในขอบเขตหวูซงและขอบเขตหวูจุน แต่เพื่อสู้กับนายท่าน พวกเจ้ายังไม่ใช่คู่ปรับของเขา
ข้าไม่ได้พูดซะหน่อยว่าข้าแข็งแกร่งกว่าบอส และข้าไม่กล้าต่อกรกับบอส บอส ทำไมท่านไม่มากับซูหลานล่ะ นางกลับแดนศักดิ์สิทธิ์ซานเทียนไปแล้วหรอ
เย่หมิง เป็นไปได้ไหมว่า
นางถูกโยนเข้าไปในนรกโดยเจียงไท่ชาง ที่ซึ่งนางจะถูกจองจำชั่วนิรันดร์ ข้าจะตามหานาง เจ้าไม่ต้องคิดมาก ข้ามีวิธีรับมือกับมัน เซียนเซียน ตอนที่ข้าไม่อยู่ สถานการณ์ของธนาคารของเราเป็นไงบ้าง
ช่วง2 ปีมานี้ รายได้ของธนาคารดีมาก แต่ผู้อาวุโสหลายคนริษยาธนาคารของเรา ตอนนี้ผู้จัดการธนาคารมอบให้หูเจียและชี่หานดูแล ตลอดเวลาที่ข้าทำงานที่ธนาคาร ข้ามักดูและตรวจสอบความก้าวหน้าของธนาคารทุก3 วัน ข้าแบ่งเงินของนิกายหยินหยางและของท่านไว้ ท่านต้องการเงินของท่านตอนนี้เลยไหม
ไม่จำเป็น ข้ากำลังคิดถึงผลตอบแทนระยะยาว เพราะว่าธนาคารมีศักยภาพที่ดี ดังนั้นเงินควรลงทุนไว้ในธนาคาร
เย่หมิง รีบกลับมายังโถงผู้อาวุโสเดี๋ยวนี้ มีบางอย่างเลวร้ายเกิดขึ้นที่นี่
เสียงของอาจารย์เย่เฉียนหง เกิดอะไรขึ้น ทำไมจู่ๆนางก็เรียกข้า วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ